ใหญ่มากๆเลยนึกว่าไม่ใช่
ผูกพันอะไรกับทุเรียนนักหนาชีวิตนี้
มันไม่ใช่
มัก
มัน
มักคักมักไง
คือผมลิขิต
มันก็ผมไม่คิด
อ๋อพรหมลิขิต
เกิดมาเพื่อกินทุเรียน
อ๋อ
มักโผดมักโผมักทุเรียนมันโผดโผดแล้ว
เนี่ยอันนี้อร่อย
แต่มังคุดวันนั้นก็
อร่อยกว่าถุงนี้
มังคุดมังคุด
ถุงนี้มันถุงกว่า
มังคุดนั่นก็แซ่บแซ่บน้ำมนต์เนาะ
มันน่าจะอย่างสุกกว่า
อืม
จะนิ่ม
มันสุกกว่ามันนี่พอดี
อืม พอดีเลยบ่พอดีกินเลยโอ้ เอามาชิมเบิ่งสักหน่อย
ถุงเนี้ยลูกนี้อร่อย
รีวิวการกินทุเรียนนะคะแบบอร่อย ยาชิ จนต้องชิม
อืมอดไม่ไหวเห็นน้ำมนต์กิน
เป็นไง
เมาเลย เอามุ่นพาไปใส่กับไปหรอกเนี่ยสิแล้วเมาเลยกันไปรถร้านพาไปใส่กับไปหมด
เมารถ
นั่งกับบ้านหลังกันนั่งหน้าได้อยู่มันนั่งกับบ้านหลังเมารถจับ
ย่าที่ไม่คุยเลยอยู่หลังกระบะ เงียบกริบเลย
ก็มามันอยู่ได้
ว่าไม่ได้พ่อค่ำเลยน้ำมนต์
เฟ่เลย
ว้าหนังกระบะหลังวิ่นขนาดเลย
ไม่หันหลังเลย
แล้วก็หันหลังเสือ
คักๆเลยหนังๆนะ หมามันเหยียบขาขาเป็นห้อยไปเลย
บ่ อืม
ใช่ไหมนะ หมาเราจะรอดไหมเนี่ย
ไปกันหล่อเลยแล้วหมา
มาเขาอาบน้ำให้แล้วไม่รู้เขาอาบแล้ว
สองแสบแล้วก็หล่อเลยแล้ว
เราเข้าห้องไปจับเลย
จะเบิ่งเนี่ยเขาลากเราไปหมาเขายังฝืนอยู่
เขาละอาบ
จากรอดอยู่บ่
อืม
หลอด
อ๋อเขามีเบิร์ดเลยเนาะ
ข้าวเสือสะอาด
มันมี
ร้านเขาสะอาด
มา กินกันเลยดีกว่า
กินข้าวต่อ
กินทุเรียนแล้วก็กินข้าวต่อ ทุเรียนในของหวาน เป็นอาหารมาก ช้อนอยู่ไหน
อืมเขาในกระยาชีอยู่กันนะ
มันจะกิน กินน้ำตกหมู อ่า โอ้ยไม่เห็นเขาทำมาเฉพาะนั่น
อ๋อ จับได้
เออมันยาวเอ้ายาวบ่ครูอ่านมนต์
เออสอนยาว
โอ้ยยาวบ่ครูอ่านมนต์
คือ
คืออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
เขาก็เหมาะแล้วครับเหมาะเลย
เออยาวบ่ครูอ่านอะเอา
แซ่บแซ่บ
นี่ อร่อยไหมมนต์ อืม กับข้าวเขาแซ่บเพิ่ง
ข้าวเหนียวยังไม่มา อ่า แน่ๆมาตามพี่ดีกว่ามุ่งพี่
มาทางนี้นะสัตว์บัดนี้นะ
ครับเขาจะไม่ได้มากไปใหญ่
สัตว์ แมนสัตว์ โอเคมา
สัตว์แล้วมันมีย้อนแสง
อืม
นะลูก ไม่ได้พยายมองนานนะตั้งกล้องไว้ก็ได้
ขากล้องไม่ได้เอามา
มองกล้องโอเค อันนี้ลวกจิ้มอันนี้ต้ม กินลาบเป็ดอยู่บ่
หลับสวงวะเลย
รอกินลาบช่วงว่า
แมน
เสียบข้างก็เจ้าเนาะ
สวงวะเลย
กินลาบช่วงว่า
อืม อร่อยไหมมน
โอ้มะเขือปับๆมันกินต้มเป็ด
แซ่บบ่ แซ่บ
แม่ต้มเนื้อสั่งต้มเป็ด แซ่บเลยลาบเป็ดต้มเป็ด
ลาบเป็ดต้มเป็ด
อันนี้เสือร้องไห้จิ้มดิจิ้มไหม
อืมเสือร้องไห้มน
ให้แช่ก่อนไหม
ใช้ก่อน
อืม
ใช้กระดูกเป็ดก่อน
นึ่งไก่เนี่ย
เป็ดลูก แซ่บเลยกินต้มเป็ดจะซวงยาที่เปรี้ยว
สวงแล้วสู้แล้วสว่างเมาแล้วเมาหลุดเลย
นี่เสือร้องไห้ลูกเสือร้องไห้
จบปิ๊ก
ไม่ใช่นี่อะไรนะ
ความเรื่อง
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
อืม
จานค่ะ
แซ่บปะลูก
ผมรู้ละในอนาคตผมทำอะไรต่อไป
ทำอะไร
ไม่รู้
เมนู
<laughs>
อาหารอีสาน
ไม่ได้
หมูกรอบ
ทำปลาแมงกะพรุน
แมงกะพรุน เดี๋ยวพามากินลาบเป็ด น้ำมันบอกว่าจะทำอาหาร เราจะทำอะไรแมงกะพรุนไม่เกี่ยวอะไรมั้ยเนี่ย ถ้ามากินลาบเป็ดไปคือพอแมงกะพรุน
ก็คือ ทำแมงกะพรุนก็ ใช้ แมงกะพรุน งาขาว
อืม อืม
พริกเผา
อืม
อืม
ก็น้ำจิ้มก็สูตรเราเลย
เนาะ
อืม
อืม
เสร็จร้องไห้ไหม
หืม
เสร็จร้องไห้
ร้องไห้ไหมลูกอันนี้เป็น
อืมเอาไปมั้ย
คอหมู
อันนั้นอะไรแล้ว
อืม
จะเลือกจิ้มไหมเหรอ
อืม
อันนี้อะไรเนี่ย
ก็จิ้ม
เราไม่ใช่เสือร้องไห้
จะร้องไห้จะร้องไห้ข้าวหมดลูก
เหมือนนะเหมือนเสือร้องไห้
จะร้องไห้มันหมด ลวกจิ้ม
ลาบเป็ดเขาแซ่บแซ่บ
ลาบเป็ดก็แซ่บ
อืมแซ่บ
กับข้าวก็แซ่บนี่น้ำตกมาน้ำตกน้ำตก
อืม
นี่จะพาน้องหมามาอาบน้ำ แต่จริงมัน ที่ที่เราจะไปมันจะไกลประมาณ30 กว่ากิโลนะคะทุกคนแต่พอดี พริตาป้าก็ไหวแป๊บไปอาบน้ำหมาก่อนมันก็เลยเห็นก็เลยแวะเลย
อ่า
จะอยู่รอดหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้เลย
ช้างว่าฉันจะอยู่รอดหรือเปล่าสันวะเขาก็อาบน้ำให้ลูกมันจะทำอะไรล่ะลูก
ไม่หมาเราจะรอดไหม
รอสิลูกไปอาบน้ำไปเฉย
ไม่เห็นไหมตอนเขาพามันไปมันดึงอยู่
มันไม่คุ้น
หมายถึงว่าเขาจะอาบน้ำมันรอดหรือเปล่า
มันไม่คุ้น เดี๋ยวมันคุ้นแล้วก็หลอกออกมาเลย
มันอาจจะกระโดดงับเขาก็ได้
กลัวว่าเขาจะเอาไปทำอะไร
<laughs>
กลัวว่าหมาจะงับเขา
อ๋อไม่ทำมันไม่ดื้อ
ไม่งับหรอกลูก
เพราะเราไม่ได้บอกเขาว่ามันดุไงเราบอกเขาว่ามันดื้อ
มันดื้อ
ไม่ดุมันไม่ดุ
เดี๋ยวมันหลุดไงเดี๋ยวมันหลุดข้อที่เราบอกเขา
หมาดุที่ไหนล่ะมันไม่ได้งับใคร
อ๋อ มันไม่เคยงับใครแค่มันหยอกเราเฉย
มันดื้อ หมาท่าน
งับเจ้าของงับเจ้าของไง
มา
ๆไม่ได้ทำ
ก็เราเอาเข็มไปล่อให้มันกัดเนาะ
เอ้าก็แค่ลูบหัวมันน่ะ
<laughs>
ลูบหัวมันก็จะกัดอยู่แล้ว
มันกำลังดื้อกำลังมันเขี้ยวฟันมันจะหลุด มีน้ำตกหมู
เราดูมันโตเลยกูเด่นอ่ะ
ตักเอาให้รับไปหน่อยไหม
เดี๋ยวพอมันเดินมาข้างนอกปุ๊บไม่มีใครกล้าเห่าเลยทีนี้
<laughs> มันตัวใหญ่
พอมันโตๆปุ๊บไม่มีหมากล้าเห่าเลยทีนี้
แต่มันกลัวหมามันกลัวหมาตัวอื่นนะลูก
กูเล่นโตไปเดี๋ยวมันก็รู้แม่
เหรอ
มันอยู่
มันกลัว
ที่ สถานที่ในการเติบโตของมัน
มันกลัวเจ้าแปรนะ
เหรอ
ถ้าเราแบบเลี้ยงมันเติบโตในการแบบว่าที่มันเอาไว้มันเฝ้าบ้านปุ๊บมันเจอมันก็จะกัดเหมือนกัน
อ่า
อืม
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ